สวัสดีครับนักศึกษาในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของมาตรฐาน ของสายไฟฟ้านะครับซึ่ง ตามมาตรฐานใหม่นะครับตั้งแต่ปี 2553 นะครับได้เปลี่ยนมาตรฐานสี ของสายไฟฟ้านะครับ เป็นไปตามนี้นะครับก็คือ เฟส A นะครับใช้สายสีน้ำตาลนะครับสายลายนะครับเฟส B ใช้สายสีดำนะครับเฟส C ใช้สายสีเทานะครับก็คือน้ำตาล ดำเทา นะครับส่วนสาย neutral นะครับสาย neutral ก็จะใช้เป็นสายสีฟ้านะครับแล้วก็ สาย ground นะครับสาย ground ก็จะใช้เป็นสายสีเขียวนะครับหรือสีเขียวแถบเหลืองนะครับ อันนี้คือเคสของแรงดันไฟฟ้า3เฟสนะครับส่วนถ้าเป็นแรงดันไฟฟ้า1เฟสนะครับก็คือจะมี สายลาย1เส้นนะครับแล้วก็ neutral 1เส้นเพราะฉะนั้นก็จะดึงสายลาย เฟส A มาใช้งานนะครับก็คือเอาสีน้ำตาลมาใช้นะครับ เป็นสายลายนะครับแล้วก็เอาสีฟ้ามาใช้เป็นสาย neutral นะครับ การมองลักษณะของสายหลายแกนนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น3แกน4แกนหรือ5แกนนะครับก็ให้พิจารณาตามสีนะครับดังกล่าวข้างต้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น มาตรฐานนะครับของ สายไฟฟ้านะครับที่ได้เปลี่ยนนะครับสีตั้งแต่ปี 2553 นะครับก็ตามที่อาจารย์แจ้งไปนะครับ น้ำตาลเฟส1นะครับดำเฟส2เทาเฟส3นะครับฟ้า neutral นะครับแล้วก็สีเขียวเป็น ground นะครับ สำหรับสายที่ต้องกำหนดสีตามมาตรฐานนี้นะครับก็คือจะเป็นสายที่ มีขนาดตั้งแต่ 16 นะครับตารางมิลลิเมตรลงมานะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า จะเป็นสายสำหรับใช้ภายในอาคารนั่นเองนะครับ ส่วนสายที่มากกว่า เบอร์ 16 ขึ้นไปนะครับ ก็ อาจจะไม่ต้องกำหนดสีตามนี้แล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้เป็นสายเมนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชนวนสีดำนะครับ อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับของการใช้งานนะครับ มาตรฐานสีสายไฟฟ้านะครับใน ตู้ load center นะครับนักศึกษาจะเห็นว่าเขาแยกสีได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือ neutral นะครับ neutral ก็ใช้สีฟ้านะครับ ground ใช้สีเขียวนะครับแล้วก็แต่ละเฟสก็จะแยกสีนะครับเป็น น้ำตาลดำเทานะครับเป็นเฟส1 2 3นะครับเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกอย่างนี้ก็จะทำให้ผู้ใช้งานนะครับ ทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับรวมถึงผู้ที่จะมาแก้ไขนะครับก็จะประหยัดเวลานะครับในการซ่อมบำรุง สำหรับ นอกจากสีของสายไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับตัว แรงดันไฟฟ้าที่ระบุของฉนวนไฟฟ้านะครับก็จะแยกออกเป็น2ค่า นะครับโดย แยกเป็น U0 ทับ U นะครับ U หมายถึงแรงดันไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วมองเป็น V ก็ได้นะครับ ก็คือ U0 ทับ U U0 คืออะไรนะครับ U0 ก็คือแรงดันไฟฟ้า นะครับระหว่าง ตัวนำกับดิน นะครับก็หมายความว่า วัดแรงดันระหว่าง ตัวนำทองแดงนะครับกับดิน หรือกราวนั่นเองนะครับเพราะว่า ตามระบบใหม่นะครับ บังคับแล้วว่าต้องมีการ ติดตั้งระบบกราว นะครับ คือเราอาจจะมองว่าสายไฟฟ้า ชุดนี้นะครับ อยู่ในรางนะครับอยู่ในรางไวเว นะครับแล้วก็ตัวรางไวเวเนี่ยก็ต้องถูกต่อลงกราวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแรงดันเกิดขึ้นนะครับระหว่าง ตัวนำไฟฟ้า นะครับซึ่งเป็นสายลายนะครับกับกราวของรางนะครับก็เรียกว่า U0 นะครับ U0 ก็คือตัวเลขข้างหน้านะครับอย่างรูปนี้นะครับ U0 ก็คือ 450 นะครับ อันนี้คือ 300 นะครับเป็นต้นนะครับ ตัวต่อมาก็คือ U นะครับ U ตัวนี้นะ U ตัวนี้ก็คือเป็นแรงดันระหว่างตัวนำกับตัวนำก็คือแรงดันระหว่างสายไฟ กับสายไฟก็คือลายกับลายนั่นเองนะครับว่า ฉนวนเนี่ยนะครับฉนวนสามารถทนได้ กี่โวลต์นะครับเพราะฉะนั้น จากค่านี้นะครับก็คือทนแรงดัน U หรือแรงดันระหว่างตัวนำกับตัวนำนะตัวนี้ก็คือ750นะครับตัวนี้คือ500นะครับเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ สายไฟฟ้านะครับ กรณีที่เป็นสายหุ้มฉนวนนะครับ ฉนวนที่ใช้เนี่ยนะครับเป็นฉนวน PVC นะครับเป็นฉนวน PVC อาจจะเป็นกี่ชั้นก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นฉนวน PVC นะ ซึ่ง สายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าพื้นที่หน้าตัดของสายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นความต้านทานของสายจะลดลง นะครับหมายความว่าถ้าสายมีขนาดโตขึ้น นะครับความต้านทานของสายจะลดลงนะครับสายยิ่งโตยิ่งดีนะครับเพราะว่าความต้านทานจะน้อยลงนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูประเภทนะครับของสายไฟฟ้ากันเนาะนะครับ ตัวสายไฟฟ้านะครับชนิดแรกนะครับ ที่ถูกเปลี่ยนชื่อนะครับก็คือสายตัวแรกก็คือสาย THW นะครับ สาย THW ก็คือสายแข็งนะครับที่นิยมเป็น เดินในตู้ control นะครับหรือ เป็นสาย main เข้าอาคารนะครับเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับชื่อใหม่ชื่อ IEC 01 นะครับ IEC 01 เพราะฉะนั้นลักษณะภายนอกเนี่ยนะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือจะเป็นสายแข็ง อาจจะเป็นแบบ สายตันนะครับหรือว่าสายตีเกลียวก็ได้ นะครับเปลี่ยนชื่อเป็น IEC 01 ลักษณะการใช้งานนะครับก็คือเริ่มผลิตตั้งแต่เบอร์ 1.5 ครับเล็กสุดนะครับจนถึงใหญ่สุดก็คือ 400 นะครับเบอร์ 400 นะครับจำนวนแกนก็คือมีแกนเดียวนะครับเป็นสายแกนเดียวนะครับสายดินไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสายแกนเดียว ทนอุณหภูมิได้ 70 องศาเซลเซียสนะครับหมายถึงฉนวนนะครับฉนวน PVC ตัวนี้นะครับทนอุณหภูมิได้ 70 องศาเซลเซียสนะครับเปลือกไม่มีนะครับ นี่เพิ่งสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือสำหรับแรงดันนะครับ U0 นะครับ U0 ได้ 450 หมายความว่าฉนวนของสาย IEC 01 เนี่ยนะครับทนแรงดันระหว่าง line กับ ground ได้ 450 นะครับแล้วก็ทนแรงดันระหว่าง line กับ line นะครับได้ 750 นะครับ การใช้งานนะครับก็คืออาจจะใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นสาย main เข้าอาคารหรือว่าเป็นสายเข้าเครื่องจักร ก็ได้ นะครับ หรือเดิน ในท่อก็ได้นะครับเดินในท่อก็ได้นะครับแต่ต้องป้องกันน้ำเข้าท่อนะครับ หรือเดิน ผ่านลูกถ้วยก็ได้ครับลูกถ้วยลูกแหลกนะครับ แต่สิ่งที่ห้ามก็คือห้ามใช้สายตัวนี้นะครับไป ลอยท่อฝังดินนะครับหรือฝังดินโดยตรงนะครับ ทีนี้ตัวสาย IEC 01 เนี่ยนะครับผลิตตั้งแต่เบอร์ 1.5 นะครับ 1.5 เล็กกว่านี้มีผลิตไหมก็มีนะครับ ก็คือ แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเป็นสาย IEC 05 นะครับ IEC 05 เนี่ยผลิตแค่ 2 เบอร์ก็คือ 0.5 กับเบอร์ 1 นะครับเพราะฉะนั้นสาย IEC 05 นะครับ จึงไม่เหมาะนะครับที่จะทำเป็นสายเพื่อมาจ่ายโหลดเพราะว่ามันมีขนาดเล็กเกินไป ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นสายสัญญาณนะครับก็คืออาจจะเป็นสายที่ต่อไปยังมิเตอร์นะครับเพื่อวัดแรงดันเป็นต้นนะครับ เพราะนั้นสเปคนะครับจะ คล้ายๆกันเนาะนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า U0 ของ IEC 05 เนี่ยนะครับจะเหลือแค่ 300 นะครับแล้วก็ U เหลือแค่ 500 นะครับเพราะฉะนั้นเหมาะนะครับที่จะเป็น สายสัญญาณมากกว่านะครับห้ามร้อยท่อฝังดินนะครับ ต่อไปนะครับในกรณีที่เป็นสายอ่อนนะครับสายอ่อนซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับเราเรียกว่าสาย VSF นะครับก็คือเป็นพวกสายฝอย นะครับก็ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็นสาย IEC 02 IEC 02 นะครับเริ่มผลิตตั้งแต่เบอร์ 1.5 ถึง 240 นะครับ ลักษณะเหมือนสาย IEC 01 นะครับทุกอย่างเลยนะครับแม้แต่แรงดันที่ทนได้นะครับเพียงแต่ว่าเป็นสายอ่อนแค่นั้นเองนะครับการใช้งานเหมือนกันนะครับการใช้งานเหมือนกัน ก็เช่นเดียวกันนะครับห้าม ฝังดินหรือร้อยท่อฝังดินนะครับ กรณีที่เป็นสายอ่อนนะครับแล้วมีขนาดเล็กกว่า 1.5 นะครับก็ตั้งชื่อเป็น IEC 06 IEC 06 นะครับก็ผลิตแค่ 2 เบอร์ก็คือ 0.5 กับเบอร์ 1 นะครับก็เหมือนกันนะครับใช้ เหมาะสำหรับที่จะใช้เป็นสายสัญญาณนะครับก็คือพวกวัดแรงดันเข้ามิเตอร์ต่างๆนะครับ สำหรับสายตัวนี้นะครับเป็นสายที่ ถูกสร้างตามมาตรฐานใหม่นะครับชื่อว่าสาย IEC 10 นะ IEC 10 เนี่ยนะก็จะเป็นสายที่มีฉนวนนะครับ สองชั้นนะครับสองชั้นก็คือ ชั้นที่ 1 ก็คือเป็นฉนวนสำหรับแยกนะครับแยกสำหรับแยกสายไฟที่อยู่ด้านใน นะครับ ชั้นที่2นะครับก็จะเป็นฉนวนที่ สำหรับ ป้องกันนะครับการกระทบกระแทกนะครับสายฉนวนด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้นะครับเรียกว่าเปลือก นะครับเปลือก ก็คือเปลือกหุ้มนั่นเองนะครับเป็นตัวรับแรงกระแทกฉนวนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสายตัวนี้นะครับเริ่มผลิตตั้งแต่เบอร์ 1.5 ถึงเบอร์ 35 นะครับ จำนวนแกนนะครับมีหลายแกนให้เราเลือกใช้งานนะครับตั้งแต่ 2 3 4 5 นะครับ สายดินนะครับ ก็มีทั้งที่มีสายดินและไม่มีสายดินแล้วแต่การเลือกใช้นะครับ อุณหภูมิ 70 เปลือกมีใช่ไหมเปลือกมีก็คือตัวนี้นะตัวนี้เรียกว่าเปลือก นะครับ แรงดันที่ทนได้นะครับก็คือ 300/500 นะครับเพราะฉะนั้นสายชนิดนี้นะครับ ถ้าเราดูแรงดัน U0 กับ U แล้วนะครับก็จะเหมาะสำหรับใช้ใน ระบบไฟฟ้า1เฟส นะครับ1เฟสนะครับไม่เหมาะ กับ3เฟสนะครับเพราะว่าแรงดันตรงนี้แรงดันของฉนวนทนได้น้อยนะครับ เอาไปทำอะไรได้นะครับก็คือ อาจจะเป็นใช้งานนะครับเดินเข้าเครื่องจักรนะครับ หรือวางในรางเคเบิลก็ได้นะครับ แล้วก็ห้ามฝังดินร้อยท่อนะครับสายชนิดนี้ นะ ผลิต โตสุดนะครับที่35 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ถ้านักศึกษาจะใช้สายไหลแกนนะครับ สายไหลแกนแล้วก็เป็นระบบ3เฟสเนี่ยนะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้เป็น สาย VCT นะครับสาย VCT ตัวสาย VCT เนี่ย นะครับนักศึกษาจะเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยจะคล้ายๆกับ IEC 01 เลย ไอ้โทษที IEC 10 นะครับคล้ายๆกัน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวนี้ใช่ไหมแรงดัน นะครับ ถ้าเป็น IEC 10 เนี่ย U0 จะเหลือแค่300แล้วก็ U จะเหลือแค่500นะครับแต่ว่าสาย VCT เนี่ย นะครับจะได้450/750ก็จะเหมาะสำหรับใช้ในระบบ3เฟสนะครับก็คืออาจจะเดินเข้าเครื่องจักรนะครับวางบนรางเคเบิลนะครับเป็นสายเมนเล็กๆได้ นะครับ แต่ว่าห้ามร้อยท่อฝังดินนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปคือสาย VAF นะครับตัวสาย VAF หรือสาย T-Grip เนี่ยนะครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับก็ยังคงใช้ชื่อเดิม นะครับ การใช้งานก็คือเดินตีกิฟเกาะผนังนะครับห้ามร้อยท่อนะครับก็คือสายที่ห้ามร้อยท่อก็คือสายที่เป็นฉนวน2ชั้น นะครับห้ามร้อยท่อนะครับแล้วก็ห้ามฝังดิน นะครับ ขนาดที่เริ่มผลิตก็เบอร์1จนถึงเบอร์16นะครับ มีหลายแกนนะครับอาจจะเป็น2แกน3แกนนะครับ มีสายกราว นะครับในกรณีที่เราจะเลือกใช้ก็มีสายกาวให้นะครับแล้วก็ทนอุณหภูมิที่70ต่อไปก็คือสายที่สามารถฝังดินได้นะครับสายที่ฝังดินได้ก็คือสาย NYY นั่นเองนะครับ ร้อยท่อฝังดินหรือฝังดินได้โดยตรงนะครับแต่ว่าต้องมี ตัวท่อกันกระแทกอีกทีหนึ่งครับวางในรางเคเบิลก็ได้นะครับดังนั้นตัวสาย NYY เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเบอร์โตสุดเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าผลิตที่เบอร์ ค่อนข้างใหญ่นะครับ สายแกนเดียวก็คือ500นะครับหลายแกนก็300นะครับเพราะฉะนั้นสาย NYY ก็เหมาะที่จะเป็นสายเมน นะครับสายเมนเข้า อาคารตามจุดต่างๆนะครับ ส่วนอื่นๆก็ สเปคนะครับก็ จะคล้ายๆสาย ตัว IEC 01 นะครับแรงดันก็ทนได้ 450/750 นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี่คือสายมาตามมาตรฐานใหม่นะครับ ทีนี้คุณสมบัตินะครับของสายไฟฟ้ามีอะไรที่เราจะต้องพิจารณาบ้างนะครับ ก็คือ ในเรื่องของชนิดนะครับชนิด สาย ตัวนำนะครับที่เรานิยมใช้นะครับก็จะเป็นทองแดงกับอลูมิเนียมนะครับ สายอลูมิเนียมนะครับจะนิยมใช้เป็น สายพวกสายส่ง นะครับสายส่งไฟฟ้านะครับเนื่องจากน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ราคาถูกนะครับ ส่วนสายทองแดงนะครับก็อันนี้จะนิยมใช้ ที่โหลดแล้วนะครับก็คือตามบ้านเรือนหรือโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับเนื่องจากนำไฟฟ้าได้ดี นะครับ ในเรื่องของความยาวนะครับสายยิ่งยาวยิ่งไม่ดี นะครับหมายความว่าสายยิ่งยาวเนี่ยนะครับก็จะมีความต้านทานมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นสายยิ่งยาวยิ่งไม่ดีเพราะจะทำให้เกิดแรงดันตกคร่อมในสายนะครับเป็นแรงดันสูญเสียนะครับ ในเรื่องของความโตนะครับของสายพูดไปแล้วนะครับสายที่โต ยิ่งดีนะครับเพราะว่าความต้านทานจะน้อย นะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับสายตัวนำที่อยู่ที่อุณหภูมิปกตินะครับ ก็จะนำไฟฟ้าได้ดีกว่าที่อุณหภูมิสูงๆนะครับ อันนี้คือตัว คุณสมบัติของสายไฟฟ้านะครับ ทีนี้ ตัวการเลือกใช้งานนะครับการเลือกใช้งานของสายไฟฟ้านะครับจะแบ่งวิธีการใช้งานนะครับออกเป็น 7 วิธีด้วยกันนะครับ7วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือ แยกตามวิธีการติดตั้งนะครับ7วิธีแต่ว่าวิธีการเดินสายเนี่ย5วิธี วิธีที่1ก็คือการเดินสายร้อยท่อนะครับอาจจะเป็นท่อ PVC นะครับหรืออาจจะเป็นท่อ PMT ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเดินสายติดกิ๊บเกาะผนังนะครับหรือจะเดินผ่านลูกถ้วยแหลกนะครับเดินลอยในอากาศนะครับหรือจะเป็นฝังดินหรือจะวางบนรางเคเบิลนะครับ ทุกวิธีก็จะมีตารางนะครับการเลือกขนาดสายให้นักศึกษาเลือกใช้นะครับนักศึกษาต้องเลือกใช้ตารางให้ถูกนะครับเลือกใช้ตารางให้ถูก อาจารย์ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง นี่คือตารางที่ การใช้งานของสายในกลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่ 2 คืออะไรนะครับ กลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่ 2 ก็คือการเดินสายร้อยท่อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นร้อยท่อนะฮะร้อยท่อก็จะแยกออกเป็นกลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่ 2 ทีนี้นักศึกษามาดูรูปตรงนี้นะครับมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับนะ ในกลุ่มที่2เนี่ยสายไฟเนี่ยนะครับจะอยู่ในท่อนะครับตามรูปนะฮะไอ้กลมเล็กๆนี่คือสายไฟนะครับสายไฟอยู่ในท่อแล้วท่อเนี่ยเดินเกาะผนัง นะครับอันนี้คือกลุ่มที่ 2 ส่วนกลุ่มที่1เนี่ยสายไฟอยู่ในท่อนะครับแล้วท่อเนี่ยอยู่บนฝ้าเห็นไหมฮะอยู่บนฝ้า นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการติดตั้งสายของทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับการระบายความร้อนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับกลุ่มที่2เนี่ยจะระบายความร้อนได้ดีกว่า ส่วนกลุ่มที่1เนี่ย มันอยู่ในฝ้าเพราะฉะนั้นการระบายความร้อนนะครับเนื่องจากลมผ่านหรืออะไรก็ตามเนี่ยมักจะไม่ดีนะครับ ต่อมาก็คือพิจารณาว่าสายที่เราใช้งานเป็น1เฟสหรือ3เฟส นะครับถ้าเป็น1เฟสก็ใช้เลข2นะครับถ้าเป็น3เฟสก็ใช้เลข3นะครับ จากนั้นนักศึกษาก็มาดูอะไรครับ ดูเบอร์สายนะเบอร์สายตรงนี้นะครับกับกระแส ที่ทนได้ของสายแต่ละเบอร์นะครับลักษณะนี้ นะโดยมองเทียบกันนะครับมองไปทางด้านขวา มองไปทางด้านขวา หรือจะมองกลับมาทางด้านซ้ายก็ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ จำนวนกลุ่มวงจรก็จะมีผลด้วย นะครับจำนวนกลุ่มวงจรก็จะมีผลด้วยนะครับเดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งนะครับดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือวงจรไฟฟ้า1เฟสนะครับวงจรไฟฟ้า1เฟสนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูตารางที่เป็นเลขอะไรครับเลข2นะครับ สาย IEC 01 ขนาด 2.5 นะครับ 2.5 1 กลุ่มวงจรนะครับ เดินสายร้อยท่อเกาะผนัง นะครับ อุณหภูมิโดยรอบ 40 องศาเซลเซียส เขาถามว่า ถ้าเราใช้สายเบอร์นี้เดินตามวิธีนี้ก็คือเดินร้อยท่อเกาะผนังเนี่ยสายจะทนได้กี่แอมป์ นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ใช้ข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ นะครับเพื่อไปดูตารางนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเดินร้อยท่อนะครับเดินร้อยท่อเกาะผนัง พอเดินร้อยท่อเกาะผนังนะครับก็คือ ต้องมาดูตารางนี้ถูกไหมครับเดินร้อยท่อเกาะผนัง ใช่ไหมครับ อันที่2ข้อมูลที่เขาบอกก็คือเป็นสายระบบ1เฟสนะครับเพราะฉะนั้นดูเลข2ตรงนี้ใช่ไหมครับดูเลข2ข้อมูลต่อมาก็คือเป็นสายเบอร์ 2.5 ใช่ไหมครับ 2.5 นักศึกษาก็มองไปทางด้าน แสดงว่าใช้ตารางนี้ใช่ไหมฮะ ตารางนี้ นักศึกษาก็มองไปทางด้านขวามือนะครับก็จะพบว่า สาย 2.5 นะครับถ้าเดินตามวิธีนี้นะครับจะสามารถทนกระแสได้ 21 แอมป์นะครับ21 แอมป์โอเคไหมครับฉะนั้น ตัวคำตอบนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 21 แอมป์เนาะ21 แอมป์ แต่ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้เขาบอกว่า 1 กลุ่มวงจรนะครับ 1 กลุ่มวงจรหมายถึงอะไรนะครับก็คือหมายความว่า สมมติเรามีท่ออยู่1เส้นใช่ไหมครับมีท่ออยู่1เส้น แล้วก็ มีสายไฟ ร้อยอยู่ในท่อนะครับสายลาย สายนิวตัน ใช่ไหมครับอันนี้อาจจะไปเข้า อะไรครับปั๊มน้ำนะปั๊มน้ำอย่างนี้เรียก1วงจรที่1นะครับหรือ1กลุ่มวงจรนะครับ แต่ถ้านักศึกษามีสายอีก1ชุดนะครับก็คือมีสาย ลายกับนิวตันอีก1ชุดนะครับแล้วก็อาจจะไปเข้าโหลดอะไรอีกสักตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเครื่องปรับอากาศอย่างนี้นะครับอย่างนี้เรียกว่ามีวงจรอีกหนึ่งวงจรแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าเป็น วงจรที่2ก็คือ2วงจรนั่นเองนะครับ ทีนี้มันมีผลยังไงนะครับก็คือยิ่งวงจรมากขึ้นนะครับก็จะทำให้การระบายความร้อนยากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 1 กลุ่มวงจรนักศึกษาก็มาดูตารางตรงนี้นะครับ กรณีที่เป็น1กลุ่มวงจรนะครับ ก็คือตัวคูณลดจะไม่มี นะครับตัวคูณลดจะไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็น2กลุ่มวงจรเนี่ยนะครับสมมติว่าโจทย์เมื่อข้อที่แล้วเนี่ยเป็น2กลุ่มวงจรเพราะฉะนั้นคำตอบจะไม่ใช่21แล้วนะครับ จะไม่ใช่21แอมป์แล้วเพราะว่าถ้าเป็น2กลุ่มวงจรตัวคูณลดคือ 0.8 นะครับนักศึกษาก็ต้องเอา21คูณด้วย 0.8 นะครับถึงจะได้ค่ากระแสที่ถูกต้องนะครับ หรือถ้า3วงจรนะครับก็ต้องคูณด้วย 0.7 นะครับเพราะฉะนั้นตัวแอมป์มันจะลดลงนะครับเพราะว่ายิ่งสายเยอะการระบายความร้อนก็ยิ่งน้อย การระบายความร้อนนะครับก็ยิ่งน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นการนำกระแสก็จะยิ่งน้อยลงครับ นี่ก็จะเป็น ภาพรวมทั้งหมดนะครับของเรื่องการใช้ สายไฟฟ้านะครับ